สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก เอฟ ซี นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ
กรรมของพระเทวทัตเชื่อว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะคงจะคุ้นหูหรือว่าพอรู้เรื่องราวประวัติของพระเทวทัตมากันบ้างแล้วเป็นแน่แท้นะคะเพราะชื่อเป็นที่โด่งดังคู่กันมากับพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระศาสดาแห่งพระพุทธศาสนาและถ้าหากจัดพระพุทธองค์เป็นผู้เด่นดังทางดีหรือพระเอกแห่งพุทธประวัติก็ถือได้ว่าพระเทวทัตนั้นเป็นผู้เด่นดังในทางร้ายหรือว่าตัวร้ายตัวโกงแห่งพุทธประวัติเรื่องราวของพระเทวทัตนั้นนะคะเป็นที่ทราบกันว่าเป็นผู้จองล้างจองผลาญตามอาฆาตพระพุทธองค์มาหลายภพหลายชาติแล้วค่ะแม้เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าผู้ให้กำเนิดพุทธศาสนาและขณะที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาอยู่นั้น เทวทัตศัตรูถาวรทุกภพทุกชาติของพระองค์ก็ได้ตามมาให้ร้ายอีกเช่นเคย กฎแห่งกรรมในตอนนี้นะคะก็ใคร่จะเสนอเรื่องราวของพระเทวทัตผู้ร้ายแห่งพุทธประวัติซึ่งเนื้อเรื่องที่จะกล่าวก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณและได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาแล้วก็มีพระญาติหลายพระองค์เสด็จออกบวชตามด้วยต่อมาก็มีพระญาติใกล้ชิดหกพระองค์ซึ่งถือเป็นศากยบุตรอันได้แก่พระภัททิยะพระอนุรุทธะพระอานันทะหรือว่าพระอานนท์นะคะพระภคุพระกิมพิละและพระเทวทัตก็ได้เสด็จออกบวชตาม เพียงไม่นานนักนะคะทั้งหกพระองค์ก็สามารถบรรลุคุณอันวิเศษมีสำเร็จธรรมขั้นพระโสดาปัตติผลและพระอรหันต์ส่วนพระเทวทัตนั้นก็ได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชนต่อมาเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในกรุงโกสัมพีลาภและสักการะเป็นอันมากได้เกิดขึ้นแก่พระองค์และเหล่าภิกษุบริเวณชาวเมืองโกสัมพีผู้มีลาภสักการะในมือได้เข้าไปสู่วิหาร และถามหาพระศาสดาหรือไม่ก็ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระองค์เพื่อต้องการจะถวายลาภสักการะเหล่านั้นแต่ไม่มีชาวเมืองคนไหนถามถึงพระเทวทัตเลยพระเทวทัตจึงเป็นผู้ไม่มีลาภสักการะเลยพระเทวทัตจึงบังเกิดความน้อยใจขึ้นว่าเราบวชพร้อมกับพระศากยบุตรทั้งห้าท่านเหล่านั้นเป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์เราก็เป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์แต่ทำไมทำไมไม่มีชาวเมืองคนไหนมาถามถึงชื่อเรามาถวายลาภสักการะแก่เราบ้างเราจะสมคบกับใครแล้วทำให้เกิดเลื่อมใสในตัวเราให้เขาเนี่ยถวายลาภสักการะแก่เรามากๆได้คิดได้เช่นนั้นแล้วค่ะพระเทวทัตก็เริ่มมองหาบุคคลที่จะสมคบด้วยครั้งแรกก็คิดถึงพระเจ้าพิมพิสารและกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ก็คิดได้ว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นทรงดำรงอยู่ในธรรมขั้นโสดาปัตติผลคงจะไม่เชื่อเราง่ายๆพระเทวทัตจึงได้มองหาคนอื่นต่อไปและในที่สุดก็คิดได้ว่าพระอาชาติศัตรูกุมารผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารยังเป็นพระกุมารอยู่ยังไม่รู้คุณและโทษทั้งหลายน่าจะเชื่อฟังเราง่ายเราจะสมคบกับพระอาชาติศัตรูดีกว่าคิดได้ดังนั้นแล้วนะคะพระเทวทัตก็ออกจากเมืองโกสัมพีไปยังกรุงราชคฤห์อันเป็นที่ประทับของพระเจ้าอาชาติศัตรูเมื่อไปถึงก็เนรมิตตัวเองเป็นกุมารน้อยคนหนึ่งพันงูสี่ตัวไว้ที่มือและพันไว้ที่เท้าอีกสี่ตัวพันไว้ที่คอตัวหนึ่งและก็เอาทำเป็นเทิดบนศีรษะตัวหนึ่งทำเฉลียงพาดบ่าไว้ตัวหนึ่งเหาะไปทางอากาศลงไปนั่งบนพระเพลาของพระอาชาติศัตรูกุมารพระกุมารทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาจึงได้ตรัสถามว่าท่านเป็นใครพระเทวทัตก็ถวายพระพรว่าอาตมาภาพคือพระเทวทัตและเพื่อต้องการจะให้พระกุมารคลายความหวาดกลัวจึงได้กลับสู่อัตภาพเดิมคือเป็นภิกษุทรงสังฆาติบาทและจีวรเรียบร้อยยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมารพระกุมารแห่งราชคฤห์ทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความเลื่อมใสในพระเทวทัตจึงได้ถวายลาภสักการะมากมายและได้รับอุปถัมภ์ค้ำชูตั้งแต่บัดนั้นเมื่อได้พระอาชาติศัตรูเป็นพรรคพวกลาภสักการะมากมายก็บังเกิดแก่พระเทวทัตและบัดนั้นเองค่ะพระเทวทัตก็ บังเกิดมักใหญ่ไฟสูงขึ้นมาว่าเราจะบริหารคณะสงฆ์เมื่อความคิดเช่นนั้นบังเกิดขึ้นค่ะก็เสื่อมจากฤทธิ์ทันทีแต่พระอาชาตศัตรูกุมารเนี่ยยังไม่ทรงทราบพระเทวทัตจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลว่าพระเจ้าข้าเวลานี้พระองค์ก็ทรงชราภาพมากแล้วขอพระองค์ทรงเป็นอยู่อย่างสงบเถอะเรื่องภาระหน้าที่ทางการปกครองคณะสงฆ์หม่อมฉันจะเป็นผู้ดูแลเองขอพระองค์ทรงโปรดประทานภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแก่หม่อมฉันเถิดพระศาสดาได้ทรงห้ามไว้ทรงต่อว่าความคิดนั้นของพระเทวทัตพระเทวทัตบังเกิดความผิดหวังและคิดว่าพระพุทธองค์หวงอำนาจจึงบังเกิดความไม่พอใจและได้เริ่มผูกอาฆาตพระพุทธองค์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครั้งนั้นค่ะพระพุทธองค์เนี่ยทรงประกาศความผิดของพระเทวทัตต่อหน้าสงฆ์ในกรุงราชคฤห์ต่อหน้าพระเทวทัตด้วยครั้นเห็นพระองค์ทรงทำเช่นนั้นพระเทวทัตก็คิดว่าเราถูกสมณโคดมกำจัดเสร็จแล้วเราจะทำความพินาศแก่สมณโคดมนี้บ้างคิดได้เช่นนั้นแล้วนะคะพระเทวทัตก็กลับมาเข้าเฝ้าพระอาชาติศัตรูกุมารทรงทูลยุยงพระกุมารว่าพระกุมารเมื่อก่อนมนุษย์เราทั้งหลายเนี่ยมีอายุยืนแต่บัดนี้มีอายุน้อยเพราะฉะนั้นการที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ก็มีโอกาสเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เพราะบิดาพระองค์ยังอยู่พระกุมารเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ควรจะสำเร็จโทษพระบิดาแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเองดีกว่าฝ่ายอาตมาก็จะสำเร็จโทษพระพุทธเจ้าแล้วก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองฝ่ายพระอาชาติศัตรูกุมารด้วยความยังทรงพระเยาว์จึงได้เชื่อคำยุยงนั้นได้ทรงสำเร็จโทษพระบิดาของพระองค์ซึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารแล้วทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์เสียเองเมื่อพระอาชาติศัตรูได้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์แล้วพระเทวทัตก็ฮึกเหิมใหญ่จึงได้เริ่มวางแผนที่จะกำจัดพระพุทธเจ้าเพื่อหวังที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองอันดับแรกก็ส่งคนไปปลงพระชนม์พระพุทธองค์ก็ทรงเทศโปรดจนบรรลุธรรมกลับไปทุกคนพระเทวทัตเห็นเช่นนั้นจึงได้ลงมือปลงพระชนม์เองโดยขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏแล้วกลิ้งก้อนหินลงมาไม้จะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่บรรลุผลเพียงแต่ทำให้พระพุทธองค์มีพระโลหิตห่อออกมาเท่านั้นเมื่อไม่อาจจะปลงพระชนม์พระองค์ได้ด้วยวิธีนั้นพระเทวทัตก็ไม่ยอมเลิกล้มความคิดยังคิดแผนที่จะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าต่อไป ต่อมาก็ให้ปล่อยช้างนาลาคิรีซึ่งถือเป็นช้างที่ดุร้ายมากเพื่อที่จะให้ไปทำร้ายพระพุทธองค์แต่เมื่อช้างนาลาคิรีพุ่งเข้าไปหาหมู่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระอนุนเถระยอมสละชีวิตของตนเพื่อถวายพระศาสดาท่านจึงออกไปขวางหน้าแต่พระศาสดาก็ทรงได้ทรมานช้างนั้นจนมันยอมสิโรราบไม่ทำร้ายพระองค์และหมู่สงฆ์แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่วิหารการกระทำของพระเทวทัตที่ให้ร้ายพระพุทธเจ้าชาวบ้านชาวเมืองทุกคนย่อมรู้ดีแต่เมื่อพระเทวทัตปล่อยช้างนาลาคิรีออกไปก็เป็นข่าวดังมากที่สุดชาวเมืองโจษจันกันใหญ่พูดกันทั่วเมืองว่าพระเทวทัตนี่ช่างร้ายกาจมากยุยงให้พระอาชาตศัตรูทรงสำเร็จโทษพระบิดาไม่พอยังหมายจะปลงพระชนพระพุทธองค์เองเคยส่งคนไปปลงพระชนเคยกลิ้งก้อนหินให้ทับพระพุทธเจ้าแล้วนี่ก็มาปล่อยช้างนาลาคิรีออกไปเพื่อจะให้ทำลายพระพุทธเจ้าอีกพระอาชาติทรงคบคนเช่นนี้ได้อย่างไรนะพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงได้ยินชาวเมืองพูดถึงกันทำนองนั้นพระองค์ก็เริ่มรู้สึกพระองค์จึงทรงรับสั่งให้นำสำรับห้าร้อยที่ส่งไปถวายพระเทวทัตคืนมาและตัวพระองค์เองก็ไม่เสด็จไปยังที่อุปถากพระเทวทัตอีกเลยชาวเมืองนั้นก็ไม่ถวายวัตถุแม้แต่อาหารแก่พระเทวทัตอีกพระเทวทัตเห็นเช่นนั้นก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยได้เสื่อมศรัทธาจากเจ้าเมืองและชาวเมืองแล้วจึงคิดที่จะเลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการคือขอให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ป่าเที่ยวบิณฑบาตส่งผ้าบังสุกุลอยู่โคนไม้อย่าพึงฉันปลาและเนื้อสัตว์จนตลอดชีวิตพระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นด้วยได้ตรัสห้ามว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาเช่นนั้นก็ขอให้ทำไปเถิดอย่าได้ถึงกับต้องบัญญัติให้ปฏิบัติกันทุกคนเลยพระเทวทัตได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นท่ามกลางสงฆ์ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายคำพูดของใครจะงามกว่ากันระหว่างของข้าพเจ้ากับของสมณโคดมข้าพเจ้าต้องการขอให้ทรงให้ภิกษุถือปฏิบัติห้าอย่างดังที่กล่าวแล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นด้วยในระหว่างเราใครเคร่งครัดใครน่าเลื่อมใสกว่ากันจากนั้นก็ได้พูดว่าผู้ใดปรารถนาจะพ้นทุกข์ขอให้ตามเรามาว่าแล้วฝ่ายภิกษุผู้บวชใหม่จำนวนห้าร้อยรูปยังไม่เข้าใจหลักพุทธศาสนาดีพอครั้นได้สดับถ้อยคำเช่นนั้นของพระเทวทัตก็เห็นว่าพระเทวทัตน่าเลื่อมใสกว่าจึงได้ชักชวนกันตามพระเทวทัตไป เมื่อได้พระภิกษุบวชใหม่ห้าร้อยรูปเป็นบริวารพระเทวทัตก็พาพวกภิกษุผู้บริวารออกเที่ยวบิณฑบาตซึ่งชาวเมืองเห็นเช่นนั้นก็ให้การอุปถัมภ์บ้างภิกษุอื่นๆที่ยังไม่มีความรู้แตกฉานดีพอก็เข้ามาร่วมเป็นพวกบ้างพระเทวทัตมีความประสงค์ที่ต้องการแบ่งแยกสงฆ์ออกเป็นสองคณะเรื่องนั้นทราบถึงพระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสถามพระเทวทัตว่าเทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามทำลายสงฆ์ทำลายจักรจริงหรือพระเทวทัตก็ยอมรับตรงๆว่าจริงพระเจ้าค่ะแม้พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามและชี้แจงถึงความเป็นกรรมหนักมีโทษอย่างแรงต้องรับกรรมอย่างหนักหน่วงแต่พระเทวทัตก็ไม่เชื่อฟังวันหนึ่งพระเทวทัตได้พบกับพระอานนทเถระซึ่งกำลังบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ก็ได้กล่าวว่าอานนทเถระตั้งแต่วันนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำอุโบสถไม่ทำสังฆกรรมร่วมกับพระศาสดาและหมู่สงฆ์อีกต่อไป ครั้นถึงวันอุโบสถคณะสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมพร้อมเพรียงกันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระเทวทัตและภิกษุบริวารก็มาด้วยโดยนั่งรวมกันอยู่ส่วนหนึ่งและในวันนั้นเองพระเทวทัตกล่าวว่าบัญญัติห้าประการเหล่านี้มีการไม่ฉันเนื้อสัตว์ท่านผู้ใดชอบใจก็ให้จับสลากเมื่อภิกษุผู้เป็นบริวารห้าร้อยรูปซึ่งล้วนแต่ เป็นพระภิกษุบวชใหม่ยังไม่ทรงเข้าใจพระธรรมวินัยดีพอจับสลากกันแล้วสงฆ์ก็ได้แตกแยกออกเป็นสองฝ่ายและถือได้ว่าเป็นการแตกแยกกันครั้งแรกในพุทธศาสนาผู้กระทำเช่นนั้นถือได้ว่าทำกรรมไว้อย่างหนักหน่วงซึ่งมีโทษสูงสุดที่เรียกว่าอนันตริยกรรมพระเทวทัตได้ประกอบกรรมนี้ณบัดนั้นเองเมื่อได้บริวารพร้อมแล้วพระเทวทัตก็พาบริวารไปอยู่ยังเมืองคยาศีสะฝ่ายพระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบว่าพระเทวทัตพาภิกษุใหม่ผู้หลงผิดพวกนั้นไปอยู่ที่คยาศีสะก็ได้ทรงส่งพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรสองอัครสาวกไปเพื่อต้องการจะให้ไปสั่งสอนภิกษุใหม่เหล่านั้นให้เข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนาพระอัครสาวกทั้งสองก็เดินทางไปทำตามพระบัญชาไปถึงก็เริ่มแสดงปาฏิหาริย์ให้ภิกษุเหล่านั้นดูก่อนเพื่อให้ภิกษุเกิดความศรัทธาเบื้องต้นหลังจากนั้นก็ได้อยู่สั่งสอนหลักธรรมที่ถูกต้องของพุทธศาสนาแก่ภิกษุเหล่านั้นจนกระทั่งภิกษุเหล่านั้นเข้าใจดีแล้วและยอมตามท่านทั้งสองกลับมายังสำนักของพระพุทธเจ้าว่ากันว่าพระอัครสาวกทั้งสองพาภิกษุเหล่านั้นมาด้วยฤทธิ์คือพาเหาะมา บริวารผู้ใกล้ชิดของพระเทวทัตคือพระโกกาลิกะเห็นเช่นนั้นก็ไปบอกแก่พระเทวทัตและด้วยความโมโหพระเทวทัตเขาได้ทำร้ายพระเทวทัตโดยการเอาเข่ากระแทกอกจนเลือดนี้พุ่งพรวดออกมาทางปากฝ่ายพระเทวทัตเมื่อถูกภิกษุบริวารทั้งหลายทอดทิ้งไปแล้วเกิดล้มป่วยลงและป่วยอยู่ตลอดเวลาเดือนต่อมาเมื่อพระศาสดาเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีพระเทวทัตก็ใคร่จะเฝ้าพระพุทธเจ้าสักครั้งก่อนจะสิ้นใจจึงได้บอกให้พวกสาวกของคนพาไปแต่สาวกทั้งหลายไม่ยอมพาไปโดยพูดว่าเมื่อตอนที่ท่านยังสบายดีอยู่ได้ประพฤติจองเวรกับพระศาสดาไว้มากข้าพเจ้าทั้งหลายไม่กล้าพาท่านไปเฝ้าพระศาสดาหรอกพระเทวทัตบอกว่าท่านทั้งหลายอย่าทำให้ข้าพเจ้าชิบหายเลยข้าพเจ้าทำอาฆาตในพระพุทธเจ้าไว้มากก็จริงแต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ไม่ทรงมีความอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เพียงเท่าปลายเส้นผมแล้วก็ได้อ้อนวอนสาวกต่างๆนานาจนสาวกเหล่านั้นยอมพาไปสาวกสาวกพระเทวทัตเอาพระเทวทัตใส่เตียงน้อยหามกันไปเพื่อจะพาไปเฝ้าพระศาสดาเดินทางกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงสระแห่งหนึ่งพวกสาวกต้องการจะลงไปล้างหน้าล้างตากันในสระจึงได้วางเตียงน้อยที่ใส่พระเทวทัตมาลงบนดินและพากันลงไปกินอาบน้ำในสระนั้นฝ่ายพระเทวทัตก็ได้ลุกจากเตียงเอาเท้าเหยียบลงบนพื้นและพอเท้าถึงพื้นเท่านั้นก็ถูกธรณีสูบจมลงจมลงจนกระทั่งจมหายลงไปในดินกรรมอันนี้ของเทวทัตพระพุทธเจ้าทรงทราบล่วงหน้าแล้วแต่ที่พระองค์ให้พระเทวทัตบวชในพุทธศาสนาของพระองค์แม้ทรงทราบว่าเขาจะต้องมาจองล้างจองผลาญต้องการจะทำลายพระองค์เพราะพระองค์ทรงมีความเมตตาในพระเทวทัตเพราะพระองค์ทรงทราบว่าถ้าพระเทวทัตไม่ได้บวชก็จะยิ่งทำกรรมหนักไปกว่านี้จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกเลยเมื่อเขาได้บวชแม้ว่าจะได้ทำกรรมอย่างหนักไว้แต่ก็สามารถทำปัจจัยแห่งภพต่อไปได้นี่ล่ะค่ะเรื่องของตัวร้ายในพุทธประวัติซึ่งในที่สุดก็ต้องได้รับกรรมอันหนักหน่วงที่สุดนั่นก็คือถูกธรณีสูบซึ่งมีแต่ผู้ทำบาปหนักเท่านั้นถึงจะได้รับกรรมเช่นนี้บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วในกรณีที่แผ่นดินไหวแล้วมีคนตายเนี่ยมันจะเข้าข่ายเรื่องของธรณีสูบไหม อันนี้ดิฉันเองก็ไม่สันทัดนะคะก็เลยไม่สามารถทราบได้นะคะแต่ว่าอย่างพระเทวทัตเนี่ยนะคะสุดท้ายนะคะเมื่อท่านถูกธรณีสูบนะคะก็ถวายคางใช่ไหมเป็นพุทธบูชาให้กับพระพุทธเจ้านะคะซึ่งบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะคะพระเทวทัตก็ยังอยู่ในนรกนะคะแต่ว่าเมื่อท่านหลุดจากนรกแล้วนะคะท่านก็ คงจะได้เป็นอรหันต์เป็นอะไรเนี่ยนะคะนั่นนั่นคือในในในภพถัดไปของท่านนะคะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็มองเห็นนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ได้บวชเนี่ยพระพุทธพระเทวทัตเนี่ยไม่มีโอกาสนะคะที่จะหลุดพ้นจากนรกอเวจีนะคะแต่เมื่อได้บวชแล้วนะคะภพถัดไปของท่านหลังจากลงนรกแล้วท่านก็มีโอกาสนะคะที่จะบรรลุในเรื่องของอรหันต์ค่ะ